สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาไม้ขี้เหล็กนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็จะได้ท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์แบบนี้นะครับแล้วก็ยางหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ลูกดอกหนึ่งลูกแบบนี้นะครับ ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสแบบนี้นะครับ เป็นงานไม้ขี้เหล็กนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลวดลายเนื้อไม้ใกล้ๆนะครับ นี่ครับ งานไม้ขี้เหล็กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยๆนะครับ ประกบคู่กับชุดราง เค วัน นะครับ ชุดราง เค วัน ก็จะเป็น ระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับตัวนี้มีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับ ระบบ safe นกนะครับเนี่ยครับ safe มีสปริงภายในนะครับกัน safe ตกแต่ว่า safe นิ่มนะครับ safe นิ่มเข้าง่ายนะครับ ล็อกอยู่แน่นอนระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ อ่าสึกหรอเสียหายตอนไหนก็ส่งกลับมาซ่อมให้ฟรีเลยนะครับ ซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีนะครับตลอดเลยนะครับรับประกันตลอดนะครับ นะครับ ราง เค วัน นะครับอ่า ปลายรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับสาย พี อี นะครับจะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับรูกลมๆนะครับข้างบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับเวลายิงนะครับ อ่ามันจะไม่มีจังหวะที่สายมันจะหย่อนนะครับ เชือกมันจะออกไปข้างหน้าหมดนะครับ มันจะไม่พันกับยางนะครับตัวนี้ราง เค วัน นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ ใช้งานมาไม่เคยมีอาการติดขัดสักครั้งเลยนะครับ ไม่เหมือนรางรุ่นเก่านะครับรางทั่วไปที่ เชือกพาดอยู่ตรงปีกนะครับ รุ่นเก่าๆของผมก็จะเชือกพาดอยู่ตรงปีกนะครับเวลายิงออกไปแล้วมันจะ มีอาการลูกดอกติดขัดอยู่บ่อยๆนะครับบางทีลูกดอกก็ขาดทิ้งนะครับ ส่วนตัวราง เค วัน เนี่ยหมดปัญหาเลยนะครับไม่มีแน่นอนนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปวิดีโอการทดสอบความแม่นยำนะครับแล้วก็อธิบายเรื่องความปลอดภัยไว้ท้ายคลิปนะครับไปดูนะครับ สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาทดสอบความแม่นยำ ตัวงานไม้ขี้เหล็กนะครับใส่ชุดราง เค วัน นะครับนี่ครับชุดราง เค วัน เชือกก็จะอยู่ในรูข้างล่างนะครับลูกดอกจะวิ่งล่องข้างบนนะครับตัวนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับไกกล่อง Easy Lock สแตนเลสนะครับมีระบบ safe นกนะครับ safe มีสปริงภายในนะครับระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ มาดูการทดสอบกันครับความแม่นยำของอตัวงานไม้ขี้เหล็ก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมจะยิงใส่ตรงตูดกระป๋องนะครับ เป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับเดี๋ยวผมจะเล็งใส่ตรงตูดนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับระยะสักประมาณสิบกว่าเมตรครับก้าวยาวๆนะครับเดี๋ยวลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เก้านะครับ พอเก้ายาวๆก็ประมาณเมตร เมตร เมตร เมตรหน่อยๆนะครับ มาดูนะครับ ตูดกระป๋องตรงนั้นนะครับ ตูดกระป๋องอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงปลายนิ้วนะครับ นี่ครับ โดนนะครับ ไปดูกัน นี่ครับ เข้ากลางๆตูดเลยนะครับนี่ครับ ผมเล็งใส่กลางๆเนี่ยครับ ความแม่นยำของอ่า ตัวงานไม้ขี้เหล็กนะครับ ชุดราง เค วัน นะครับตัวนี้ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับ งานไม้ขี้เหล็กครับ
ในรางทั่วไปที่เชือกวิ่งอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ปัญหาเวลายิงออกไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งนะครับ ทั้งๆที่เราเช็คดูแล้วว่าพันท่อดีนะครับ สายไม่ติดไม่ขัดนะครับ เชือกไม่มีที่ติดนะครับ เวลายิงออกไปลูกดอกก็ยังขาดทิ้งอยู่ดีนะครับ ปัญหาก็คือนะครับ เวลาเรายิงออกมานะครับ ลูกดอกถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับ มันจะมีตำแหน่งที่เชือกมันหย่อนนะครับ แล้วเชือกที่หย่อนเนี่ยครับ มันอาจจะเข้าไปพันกับยางนะครับ ไปพันไปม้วนเข้าเราไม่รู้นะครับ ว่ามันจะพันท่าไหนนี่ผมพันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แรงสะท้านแรงดีดของยางมันจะทำให้เชือกกระเด็นขึ้นมาพันนะครับ นะครับ แล้วลูกดอกก็จะวิ่งออกมานะครับพอวิ่งมาพ้นปลายรางนะครับ มันก็จะกระชากยางตามออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดึงยางตามออกมานะครับ แล้วก็ยางก็อาจจะกระชากลูกดอกกลับไปได้นะครับ ถ้าเชือกไม่ขาดทิ้งนะครับนะครับ ถ้าเชือกมันเล็กนะครับ มันก็อาจจะขาดทิ้งนะครับ ในกรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นตลอดนะครับ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่มันลูกดอกขาดทิ้งอยู่บ่อยๆนะครับ หลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ส่วนรางตัวนี้นะครับ มันจะมีรูรับเชือกด้านล่างนะครับ ลูกดอกจะวิ่งอยู่ข้างบนนะครับ เชือกเข้าไปอยู่ในรูใต้ลูกดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ เราขุดรูไว้นะครับร่องข้างบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับ แล้วก็เชือกมันจะวิ่งมาตามร่องนะครับ นะครับ นี่ครับ เชือกมันก็จะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาที่เรายิงออกไปนะครับ เชือกมันก็จะค่อยๆคลายตัวออกไปตามนะครับ มันจะวิ่งอยู่ในร่องตลอดนะครับ เชือกมันจะออกไปทางปลายนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ จึงทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ลูกดอกไม่ดีดกลับมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ